ครับก็เสร็จที่เรียบร้อยครับ MAZDA CX3 คันนี้ครับสำหรับการเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้กรอบใหม่นะครับ อันนี้กรอบหน้านะครับโอเคครับลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะฮะอยากติดตั้งกรอบป้ายทะเบียนแบบนี้นะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคุณเด่นได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that.
ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับลูกค้านำรถ MAZDA CX3 นะครับมาดำเนินการเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้กรอบป้ายทะเบียนเดิมนะฮะ นะครับ อันนี้กรอบป้ายทะเบียนหน้านะครับ โอเคครับจะทำการเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนนี้นะครับ ดำเนินการได้เลยครับ